ปุ๊กปิ๊ก
ว่าไงนุช
นายดูอะไรอยู่วะ
นี่ไงกำลังดังเลยอะอะไรนะวัยรุ่นโกโกวาโกโกวาด้วยเนี่ย
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่
ชุดโกโกวาที่ซื้อนี่ดา
ปุ๊กปิ๊กนายร้องเป็นด้วยเหรอ
ได้นิดหน่อยอะ
โอ้โหสุดยอดไปเลยนี่นายดูทีวีมาทั้งวันแล้วนะพอได้หรือยังอะ
ขออีกหน่อยได้เปล่า
แล้วมันร้องยังไงนะเดี๋ยวร้องพร้อมกัน
เอา
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่
ชุดโกโกวามีจือนี่ดา
โอ้โหปุ๊กปิ๊กตบมือให้เลย <laughs> ร้องเพลงเก่งจังเลยนะ
โอ้ยแล้วนั่นใครใส่เอวกระยกกระเยกอยู่ข้างหน้านั่น
น่ารักดีออกปุ๊กปิ๊ก ฉันน่ะนะอยากจะมีชุดโกโกวาแบบนี้กับเขาบ้างอ่ะ
อะไรดูปุ๊บจะอยากได้ปั๊บขึ้นมาซะอย่างนั้น
แหมก็น่ารักดีนี่นาเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเรามีชุดโกโกวาแบบนี้ ก็ดีเหมือนกันนะแต่แบบว่าฉันน่ะนะอยากขายมากกว่า
ขายเลยเหรอ
ใช่ช่วงนี้กำลังดังฉันคิดว่านะถ้าเราขายชุดโกโกวาแล้วก็จะต้องแบบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแน่นอนเลยอะ
เราว่าเรื่องใหญ่แล้วล่ะนุชไปปรึกษาพี่เอกปะ
ใช่ฉันกำลังวิ่งไปนี่ไงไม่รู้ว่าพี่เอกเขาอยู่บ้านหรือเปล่านะสิ
มีวันไหนอยากให้อยู่แล้วไม่อยู่มั้ง
เอ้านี่ไงปุ๊กปิ๊กไม่อยู่
อยู่ข้างในมั้งเขาจะอยู่อะไรข้างนอกทุกวัน
นี่ไง ห้องครัวก็ไม่อยู่ปุ๊กปิ๊ก
ไปดูในบ้านดิ
ในบ้านงั้นเหรอ
เออ
จะอยู่แน่ใจนะ
เข้าไปเลยบ้านเขาก็เหมือนบ้านเราอะแหละ
แหมปุ๊กปิ๊กนี่ละก็พี่เอกอ่ะโบก็ไม่อยู่สงสัยอยู่ในห้องละมั้งนี่ไงเจอแล้ว พี่เอก
เอ้าพี่ฝนมีอะไร
เมื่อกี้อ่ะดูเรื่องวัยรุ่นโกโกวามา
ฮะวัยรุ่นโยโกฮาม่า
<laughs> ไม่ใช่วัยรุ่นโกโกวา
ฮะ
แหมไม่รู้จักได้ยังไงเขากำลังดังเลยนะคือแบบว่า พี่ฝนอยากเปิดร้านขายเสื้อผ้าชุดโกโกวาน่ะ
อะไรคือชุดโกโกวาเดี๋ยวหาก่อนแป๊บหนึ่งพี่เอกยังไม่ได้ดูเลย
เจอยังอ่ะ
อ๋อชุดนี่เหรอชุดตุ๊กตาในสควิดเกมเนี่ยเหรอ
ใช่ชุดโกโกวาถ้าเราขายตอนนี้แล้วก็รับรองมีเงินเยอะแน่นอนเลยอะใครๆเขาก็ชอบ
แล้วพี่ฝนจะไป เอาที่ไหนมาขายล่ะเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ฝนลองตัดชุดเองดีไหมอะ
โหแล้วมันจะทันเหรอตัดชุดเอง
ก็ทันละมั้งแต่ว่าเราจะต้องมีร้านก่อนนะ
แล้วจะไปวางขายตรงไหนล่ะเนี่ย
เดี๋ยวขอคิดดูก่อน ดูเหมือนว่าพี่ฝนได้รับมรดกมาจากคุณย่าด้วยล่ะพี่เอก
มรดกเลยเหรอ
ใช่เป็นร้านขายเสื้อผ้าแต่ว่าร้านเนี้ยเก่ามากแล้วนะเราจะต้องไปปรับปรุงนิดหน่อยอะ
งั้นเราลองไปดูที่ร้านกันก่อนละกันว่ามันเป็นร้านอะไร
จริงเหรอพี่เอกจะไปกับพี่ฝนจริงเหรอ
เออ อ้าวไม่ไปแล้วจะรู้เรื่องได้ไงไปดิ
งั้นก็ตามมาเลยร้านอะนะไม่ไกลไปจากนี้หรอกแต่แบบว่าร้านอะเก่ามากแล้วพี่เอกต้องปรับปรุงช่วยพี่ฝนปรับปรุงร้านก่อนนะ
ไปดูก่อนว่าเราพอจะทำอะไรกับร้านนั้นได้บ้างอะนะ
ร้านอยู่ตรงไหนนะเอ๊ะจำไม่ค่อยได้แล้วสิ
เอานั่นละปัญหาใหญ่
น่าจะไปทางนี้ละมั้ง อ๋อนี่ไงอุ้ย โถเอ้ย ที่แท้ก็มาชนคุณพี่คนนี้เขานี่เองเอานั่นไงเจอแล้วร้านที่พี่ฝนบอก
ไหน เดี๋ยวนะตรงนี้เหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วอยู่ตรงข้ามกับร้านที่ขายน้ำตาลแกะที่แม่ของพี่ฝนทำเอาไว้ไง
ทำไมมันไม่คุ้นเลยตรงเนี้ยโอ้หรือว่าพี่เอกไม่ค่อยได้ผ่านมา
ก็พี่เอกไม่ค่อยได้มาทางนี้ไงตอนที่เรามาคราวนั้นเราก็ยังอนุบาลอยู่เลยอะที่จำได้เปล่าร้านขายน้ำตาลแกะอะ
เหรอร้านนี้ร้านอะไรอะทาทา
ใช่แล้วเป็นร้านขายเสื้อผ้าของคุณย่าสมัยก่อน
โอ้คุณย่าทาทาเอาไป
เดี๋ยวเข้าไปดู <laughs> เข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
อืม
เนี่ยดูสิร้านสวยนะแต่แบบว่าเสื้อผ้าเก่าไปนิดนึงอะ
สีสันร้านมันฉูดฉาดมากเลยมันก็ตัดสีเสื้อผ้าหมดนะสิ
แต่แบบว่าถ้าเราขายเสื้อผ้าแบบนี้คงขายไม่ออกเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ชุดโกโกวากำลังดังเดี๋ยวเอามาขายกันดีกว่า
เรียกว่าชุดมันแบบแปลกๆอยู่นะ
นี่ไงเดี๋ยวพี่ฝนจะเอาเสื้อผ้าโกโกวานะมาตั้งโชว์หน้าร้านตรงนี้เลย
ได้แต่ว่าพี่ฝนก็ต้องมีชุดก่อนแหละไปเอาที่ไหนล่ะคนเนี้ย
เอาหน้าพี่ฝนนะเตรียมไว้หมดเรียบร้อยแล้วสั่งตัดชุดโกโกวามาเยอะเลยล่ะ
ไปเตรียมไว้ตอนไหน
<laughs> นี่ไงมาแล้ว เห็นเปล่า
อือหือ
เห็นวะดูสิเดี๋ยวพานางแบบเขามายืนตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะอันนี้เธอทำงานทำงานเดี๋ยวฉันจะพาเพื่อนๆในห้องมาซื้อชุดโกโกวานะ
โอ้โหดูโพสท่าเขาให้
<laughs> มาเร็วเดี๋ยวเดินเข้าไปดูในร้านอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันว่าน่าจะพร้อมแล้วหรือยังสำหรับการขายเสื้อผ้า
โห ดูสิ นางแบบ
เป็นไงอะ
ถ้าเป็นอย่างนี้น่าจะดูดีขึ้นนะเพราะว่าสีส้มสีเหลืองมันก็ดูตัดกันกับพื้นห้องดีอะ
เห็นไหมเล่าบอกแล้วว่าชุดโกโกวาแบบนี้ต้องขายดีแน่นอนขนาดนางแบบใส่ยังสวยเลยอะ
อือหื
จะว่าไปก็หลอนเหมือนกันนะเนี่ยดูสิ ดูท่าทางแล้วถ้าเป็นหุ่นจริงๆนี่คงแบบน่ากลัวเหมือนกันนะเพราะว่าหุ่นหันหัวได้แต่เผอิญว่าเป็นนางแบบ <laughs> มาเร็วเดี๋ยวไปหาคนมาซื้อเสื้อผ้าก่อนดีกว่าไม่รู้ว่า
เบอร์
เราจะเริ่มต้นจากตรงไหนดีล่ะ
นุชก็ไปโปรโมทรอบๆนี้ก่อนละกัน
เป็นความคิดที่ดีนะปุ๊กปิ๊ก โปรโมทรอบๆงั้นเหรอ เอาเป็นว่าตอนนี้หิวมากแล้วอ่ะพี่เอก
แล้วจะไปไหนเนี่ยพี่ฝน
ไปซื้อทาโกะก่อนดีกว่า
หา
หิวแล้วอ่ะ
ไป คุณลุงครับ เปิดร้านวันนี้เอาเปิดพี่ฝน
นี่ไงทาโกยากิน่ากินมากๆเลยเดี๋ยวพี่ฝนจัดให้เบกกับโบแล้วก็ปุ๊กปิ๊กคนละชุดก็แล้วกันนะ
รับอะไรครับคุณลูกค้า
ทาโกยากิสัก4ชุดค่ะ
โอ้ได้ได้นี่ทำไว้เรียบร้อยแล้วอุ่นแป๊บเดียวนะอุ่นแป๊บเดียว
ได้แล้วพี่เอกอะเดี๋ยวเอาไปกินแบ่งโบแล้วก็ปุ๊กปิ๊กด้วยนะ
อ่า
นี่เอาไปเลยพี่เอก
โอ้โหเป็นรอบแรกที่มาทำงานแล้วได้รับอาหารมากินก่อนด้วย
โอ้โหงำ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 อร่อยมากๆเลย
อืม เบอร์
ใช่ในเมื่อเรามาซื้อทาโกยากิกับคุณลุงแล้วเดี๋ยวเราชวนคุณลุงเขาไปซื้อเสื้อผ้าร้านเรากันดีกว่า
เอาเลยพี่ฝน
คุณลุงขา
ว่าไงครับคุณลูกค้า
คือว่าหนูขายชุดโกโกวาคุณลุงจะซื้อไปให้ลูกสาวไหมคะ
โอ้ดีมากๆเลยนะเพราะว่าลูกสาวกำลังอยากได้แต่หาซื้อไม่ได้เลยอ่ะ
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณลุงตามหนูมานะคะไปซื้อชุดโกโกวาพร้อมๆกับเพื่อนหนูก่อนค่ะ
ได้เลยจ้า
มาพี่เอก
พี่ฝนว่าแต่ว่าลุงเขาไม่ต้องปิดร้านเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกค้าไม่ค่อยมีตอนนี้ <laughs>
ดีมากเลยค่ะหลังจากที่เพื่อนๆซื้อชุดโกโกวาแล้วเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆของหนูไปซื้อทาโกยากิร้านคุณลุงนะคะ
โอ้โหดีมากเลยเดี๋ยวลุงจะลดให้ 50% เลยนะ
สุดยอดเลยค่ะ
<laughs>
มาเร็วมาเร็วมาเร็วถึงแล้ว
พี่ฝนจะไปชวนใครมั่งเนี่ยฮะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเอาแบบว่าทั้งห้องเลยดีหรือเปล่าอะ
เออก็ดีนะว่าแต่ว่าอุ๊ยคุณครูอยู่อะเราขออนุญาตคุณครูก่อนดีไหมอะ
ไม่ต้องขออนุญาตหรอกชวนคุณครูไปซื้อชุดเลย
เฮ้ย
ครูขา ว่าไงจ๋าคือว่าคุณครูอยากได้ชุดโกโกวาไหมคะโอ้ว้าวชุดโกโกวาเหรอครูอยากได้พอดีเลยมีขายที่ไหนล่ะร้านหนูเองค่ะคุณครูโอ้เยี่ยมเลยจ้างั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณครูตามไปซื้อเลยก็แล้วกันนะจ๊ะนี่พวกเธอดูสิ อะไรนะฝนค่ะฝนฝนเขาขายชุดโกโกวาค่ะ จริงเหรอเธอขายชุดโกโกวาเหรอใช่ฉันขายชุดโกโกวางั้นเดี๋ยวฉันไปซื้อด้วยคนก็แล้วกันนะเฮ้ยมาแล้วพวกเราไปซื้อชุดโกโกวากัน
เออ เฮ้ย มีชุดของผู้ชายไหมเนี่ย
มีจ้ามีชุดของผู้ชายด้วยงั้นพวกเธอก็ตามฉันมาให้หมดทั้งห้องเรียนเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ
ได้เรากำลังอยากได้ชุดคอสเพลย์อยู่พอดีเลย
แล้วอยากจะบอกอีกนะว่าซื้อชุดโกโกวาแล้วแถมทาโกยากิด้วยนะใช่ไหมคะคุณลุง
ใช่แล้วครับ
<laughs> แล้วคุณลุงจะได้ตังค์เหรอคะ
ก็ไม่เป็นไรนะก็ลดค่าชุดให้ลุงหน่อยแล้วกัน
ได้ค่ะคุณลุงค่ะน่ารักจังเลยมาแล้วพวกเราชุดโกโกวารอพวกนายอยู่
<laughs> โอ้ยวันนี้จะได้ใส่ชุดโกโกวาแล้ว
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ปุ๊กปิ๊ก
ว่าไงอะนุช
นายจะใส่ชุดโกวาด้วยไหมอะ
เฮ้ยเราเป็นแมวใส่ไม่ได้หรอก
เฮ้ยใส่ได้นะเดี๋ยวฉันหาให้ใส่แต่แบบว่าตอนนี้ต้องไปที่ร้านก่อนนะ
ได้อุ้ย รู้สึกว่าร้านมันแปลกๆไปหรือเปล่า
ทำไมอะปุ๊กปิ๊ก
อืมรู้สึกว่าคนจะมาร้านเยอะขึ้นนะ
นี่ไงพวกเราพามาเพียบเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวนี่ไงนางแบบยังอยู่เลยอะดูสิ
โหนางแบบเราสุดยอดไปเลย
มันตั้งสุดยอดอยู่แล้วล่ะปุ๊กปิ๊กเพราะว่าฉันน่ะจ้างมาแพงมากๆเลยล่ะ
โอ้โหพี่ฝนไปจ้างเขามาตอนไหนเนี่ย
<laughs> เมื่อกี้นี้แหละ
โหไวแท้
เอาเร็ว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 เดี๋ยวจัดระเบียบลูกค้าให้ดีก่อนเดี๋ยวจะให้ลูกค้าแปลงร่างใส่ชุดโกโกวาหน้าร้านนี้เลยก็แล้วกันนะ
ได้ให้ฉันก่อนนะ
ใครก่อนนะ
ฉันก่อน
ฉันอะใคร
นี่ไงหัวขาวๆเนี่ย
<laughs> แต่แบบว่าเดี๋ยวฉันขอเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับผู้หญิงก่อนก็แล้วกันนี่ไง เอาสีส้มเลยโอ้โหสวยมากๆเลยละเธอ ฉันชอบชุดโกโกวามากเลยล่ะไม่ต้องแย่งกันนะจ๊ะ
เฮ้ย ชุดสวยมากเลย
มามามาเร็วเร็วเข้าเดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อนนี่ได้แล้วแล้วรู้หรือเปล่าว่าชุดโกโกวาของเราอะราคาเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่กันเหรอ
เท่าไหร่อะพี่เอก
อ้าวพี่ฝนเปิดมาเที่ยว <laughs> พี่เอกจะไปรู้ได้ไงอะ
ไม่รู้จะคิดตังเขายังไงดีอะแต่แบบว่าเขาซื้อชุดแล้วอะแถมทาโกยากิแน่นอนอะ
อืมลุงวันนี้เนี่ยกำไรหรือขาดทุนพี่เอกก็
ไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เพื่อนๆเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเก็บตังค์กันแล้วกันนะ
<laughs> ได้
คุณลุงขาคุณลุงมีชุดโกโกวาไปให้ลูกแล้วนะคะว่าแต่จะรับไปกี่ชุดดีคะ
อ๋อประมาณ4ชุดอาจจะมีหลานอีก2คน
โอ้ยสุดยอดไปเลยค่ะอย่าลืมแถมทาโกยากิให้กับลูกค้าของหนูด้วยนะคะ
เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยแวะไปรับที่ร้านเลยนะครับทุกคน
โอ้ยสุดยอดโอ้โห ดูสิเท่มากเลยอ่ะพี่เอก
อืมแต่ละคนเหมือนกันเลย
แต่ละคนโอ้ สุดยอดเลยแต่แบบว่าพี่ฝนลืมอะไรบางอย่างอะ
ลืมอะไรอ่ะ
ลืมเปลี่ยนเสื้อผ้าตัวเองอะดิ
เอ้างั้นก็ไปเปลี่ยนมาก่อนไป
งั้นพี่เอกอยู่นี่ก่อนนะ อย่าให้เพื่อนไปไหนล่ะ
เออ
ยังไม่ได้คิดตังค์
โอ้โห <chuckles>
เดี๋ยวขอกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านก่อน ชุดโกโกวางั้นเหรอ นี่ไงหาเจอแล้ว แล้วก็เราจะต้องเปลี่ยนสีก่อน มาดูกระจกใกล้ๆนิดนึงฮึบ เปลี่ยนสีเป็นสีส้มแบบนี้ ได้แล้วล่ะ ชุดโกโกวาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี่เลย เปลี่ยนปากให้ยิ้มนิดนึง เท่านี้ก็สวยแล้วล่ะ ต้องรีบกลับไปหาเพื่อนๆไปเก็บตังค์ก่อน มาแล้วมาแล้ว
อ้าวนั่นไงมาแล้วทุกคน
มาแล้ว มาเก็บตังค์แล้วทุกคน
โอ้ชอบมากเลย
<laughs> งั้นมาเต้นกันหน่อยดีกว่า
ได้เลยได้เลย
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่
ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ ชุดโกโกวามีซื้อนี่ดา
โอ้โห พี่เอกสุดยอดไปเลยอะ
โนตดูเราดิเท่ป่ะ
แช่มากเลยปุ๊กปิ๊กดูโบซะก่อนนี่
Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter.